สวัสดีค่ะพี่น้องจากช่องหมอครอบครัวนะคะ ช่องหมอครอบครัวนะคะ เป็นช่องเล็กๆที่พี่น้องตั้งใจที่จะทำขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคดีๆนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงให้กับการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะติดบ้านหรือติดสังคมนะคะ เป็นช่องที่ ตั้งใจจริงๆอะค่ะ ที่อยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ดูแลค่ะ ได้นำเทคนิคต่างๆนี้ค่ะ ไปใช้ประโยชน์ ไปดูแลคนในครอบครัวของท่านนะคะ พี่น้องต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มีผู้ติดตามณวันนี้นะคะหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่คนนะคะ หนึ่งร้อยห้าคนค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ พี่น้องต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับกำลังใจนะคะ ที่ทุกๆท่านได้กดติดตามในช่องหมอครอบครัวนะคะ กำลังใจที่ทุกท่านมอบให้มานี้นะคะ พี่น้องสัญญาว่าจะไปพัฒนานะคะ ไปพัฒนาเคล็ดลับดีๆ แล้วก็ได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆที่ ให้กับพี่น้องณวันนี้นะคะ ค่ะ ด้วยความตั้งใจนะคะ อยากช่วยเหลือแบ่งปันจากประสบการณ์ทำงานนะคะ ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะคะ ในชุมชนมานานกว่า สิบสี่ ปีค่ะ ได้ประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆมากมายค่ะ ของผู้ดูแลของผู้ป่วยที่ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลมาตลอดนะคะ ค่ะ จึงมีแรงบันดาลใจนะคะ ที่คิดว่าอยากจะนำความรู้เคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันและทำคลิปให้กับญาติผู้ดูแลรายใหม่นะคะ ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเรื่องการป้องกันการเกิดแผลกดทับ การทำแผลกดทับ การให้อาหารทางสายยางนะคะ และก็เอ่อปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ และในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง เราก็ต้องให้คุณให้ผู้ป่วยนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ ลดภาระการที่จะต้องนำผู้ป่วยกลับไปสู่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าในการไปแต่ละครั้งเราก็มีปัญประสบพบเจอแต่ปัญหามากมายค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายในการค่าใช้จ่ายนะคะ และก็ต้องลดภาระของผู้ดูแลให้น้อยที่สุดค่ะ ค่ะ พี่น้องก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ ผู้ดูแลทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกๆท่านนะคะ ที่จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่กดติดตามพี่น้องนะคะ พี่น้องก็จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับญาติผู้ดูแลทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะผู้ป่วยรายใหม่หรือว่าผู้ป่วยรายเก่านะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า ต้องสู้กับชีวิตณวันนี้นะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้กับญาติทุกๆคนค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ มีปัญหาหรือประเด็นอะไรที่ต้องการที่จะรู้นะคะ ก็ให้ทิ้งข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ พี่น้องจะเข้ามาเอ่อตอบนะคะ จะเข้ามาตอบแล้วก็หาเคล็ดลับให้หาความรู้หรือว่าสาระต่างๆมาให้คำแนะนำกับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับญาติผู้ดูแลท่านอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ ตามพี่น้องมานะคะ